สวัสดีครับ ก็พบกับกูรูเอมมี่ Channel นะครับ สุขดีๆ สุขแบบนี้ที่ชัยนาทนะครับ ชัยนาทเมืองเล็กๆ แต่ไม่เล็กในใจนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวาระนะครับ ที่ก็จะเป็นช่วงสายมูสายบุญ by กูรูเอมมี่นะครับ เรานะครับจะมานมัสการหลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินธโรนะครับ ซึ่งเป็นเกจิที่ดังมากของชัยนาทนะครับ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะละสังขารไปแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นแรงศรัทธาของลูกหลานหลวงพ่อนะครับ ที่มีต่อหลวงพ่อ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบชมพระบารมีหลวงพ่อกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดบริเวณนะครับมณฑปที่เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อกวยนะครับ ก็จะมาทำการสักการะที่นี่นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป เอ่อกราบสรีระร่างของท่านนะครับ แล้วก็สิ่งที่คนมักจะนำมาถวายหลวงพ่อนั่นคือลิโพนะครับ ลิลิโพเป็นเครื่องดื่มที่หลวงพ่อกลวย หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านโปรดแล้วก็ฉันตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นธรรมเนียมว่าใครอยากจะได้ความสำเร็จอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเปิดฝาลิโพ แล้วก็เอาเลขในฝาเนี่ยเอาไปซื้อโชคลาภซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับเขาก็ลูกศิษย์ก็จะมีโชคลาภประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ มาขอพรจุดธูปแล้วก็ท่องคาถาเป็นคาถาเรียกทรัพย์จากหลวงพ่อกวยนัสสิวังพรหมมามาอุนะครับบารมีหลวงพ่อกวยเนี่ยแผ่ไพศาลมาก ถึงแม้ทุกวันนี้เราจะไม่ทันท่าน แต่พระบารมีหลวงพ่อกวยก็ยังคุ้มครองลูกศิษย์อยู่ณที่แห่งนี้ คุณลองมาสัมผัสครับ แล้วคุณจะรู้ว่าท่านก็ยังอยู่ที่นี่ครับ ครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บสรีระนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ ที่ตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าเอ่อเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยจะต้องมากราบไหว้นะครับ คนก็มักจะมาขอพรจากหลวงพ่อกวยในเรื่องโชคลาภเงินทองความสำเร็จทั้งหลายนะครับ แล้วก็เอ่อจะมีพิธีธรรมเนียมในการลอดสรีระแต่ตอนนี้เนี่ยทางวัดยังไม่ได้เปิดให้ลอดสรีระหลวงพ่อกวยนะครับ ปกติก็จะมีให้ลอดสรีระของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวัดโฆสิตารามเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธศาสนิกชนอีกหนึ่งวัดนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยววัดโฆสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เอ่อก็เรียกว่าเป็นพระเกจิที่คนนับหน้าถึงตามากๆ คุณลองมาสัมผัสครับ แล้วคุณจะรู้ว่าหลวงพ่อกวยยังมีความศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ลูกหลานทุกคนอยู่เช่นเดิมนะครับณสิวังพรหมามาอุหลวงพ่อกวยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ